สิงโตติด สิงโตออกไปแล้ว เอาก้มออกไปสดิ้งอย่าดื้อค่ะ เออสดิ้งออกได้สิงโตออกไม่ได้ โอ้ยเราแม่สิเฮ็ดจังได
ตัวติด
สิงโตติด สิงโตออกไปแล้ว เอาก้มออกไปออกบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอาจารย์ดิ้งออกไป อุ้ยจะเป็นสูมึนสิงโตออกมาบอสมันออกไม่ได้นะนี่สดิ้งแมวไปแล้วลูกแมวขึ้นบ้านแล้วค่ะสดิ้งออกมาค่ะสดิ้งอย่าดื้อค่ะ เออสดิ้งออกได้สิงโตออกไม่ได้ โอ้ยเราแม่สิเฮ็ดจังได
เล่นลูกบอล
ถอยสินอนลงให้น้องนอนลงก่อน น้องนอนลงก่อนแล้ว แมวไปแล้วแมวไปแล้วลูกแมวไปแล้วครับแมวไปแล้วน้องถอยน้องต้องถอยน้องต้องออกไป ที่จังไหนล่ะ กดแล้วมันไม่ยอม ถอยทีนี้ถอยอ่ะถอยถอยออกไป ถอยออกไป รถกูห่างเบิดบักหามเออถอยออกมา พี่ภูมิบอกสิงโตออกไป สิงโตอย่ามาอยู่ในรถแม่ อย่ามากัดมือแม่นะ น่ะนอนเลยแบบนี้
ลากแมวมา
สิงโตมาแล้วมาทางนี้แล้ว
ลากแขนขาเรือลากรวดไม่ติด
ขาข้างนี้มันไม่ออกนี่ โอ้ย เออ มันเจ็บ ว่ามันไม่ยอมออก
ตัวมา ตัว
มากินข้าวแล้วเร็วเร็ว
ตัว
สิงโตแล้วดึงขาหลังไม่ได้มันเจ็บ ก็เห็นแต่งูติดรถหมาติดรถ มาดิ้งดิ้งอย่าลูก ต้องไปใส่แผ่นพลาสติก เดี๋ยวหัวมันไม่ก้มเอ้ยอย่าดึงแบบนั้นอย่าดึง ไป อย่าเข้าไปอีกอย่าเข้าไปอีกมันออกไม่ได้ลูก โอ้ยบักหมาบ้าสดิ้งออกไปแม่จะปิดแล้วสดิ้งออกไปแล้ว ออกไปเร็ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ